ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลินอาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด ซับสไครบ์ ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่สิบหกฆ่า ฆ่า ฆ่า หลี่ซานหูเป็นหนึ่งในสี่หัวหน้าหอแห่งค่ายไม้ดำฝึกปรือถึงระดับปลายด่านโนกะวิญญาณ ชื่อของคนผู้นี้ฟังดูโอหังอยู่บ้างแต่ท่าทางของมันกลับดูเหมือนบัณฑิตยิ่งกว่าหากมันถือพัดจีบแทนที่จะเป็นดาบใหญ่ร้อยห่วงคงไม่มีใครคาดคิดว่ามันเป็นโจรร้าย กระนั้นแม้ภายนอกดูสุภาพอ่อนแอแต่ในบรรดาหัวหน้าพอทั้งสี่มันกลับโหดเหี้ยมที่สุดมันมักเข่นฆ่าผู้คนมากมายหรือฆ่าล้างหมู่บ้านเพียงเพราะความไม่พอใจเพียงเล็กน้อยดังเช่นวันนี้ ภารกิจคุ้มกันบรรณาการกลับไปยังสำนักกลับถูกหัวหน้าหอแซ่จงแย่งชิงไปมันจึงหงุดหงิดใจยิ่ง วันนี้มันพาพรรคพวกลงเขาหวังจะหาสตรีมาเล่นสนุกมิคาดหมู่บ้านเล็กๆนั้นกลับต่อต้านจึงถูกมันทำลายด้วยความพิโรธ จากนั้นคร่ากุมสตรีมาเจ็ดแปดคน เดิมทีมันคิดจะกลับค่ายในคืนนี้แต่ระหว่างทางมันรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างจึงหยุดยั้งที่ลานกว้างนี้เพื่อดื่มกินและพักผ่อนก่อนจะเดินทางต่อ มันเห็นเหล่าสมุนล้วนกระเฮี้ยนกระหือจะเล่นสนุกกับสตรีที่ถูกคร่ากุมมาหลี่ซานหูดื่มสุราจากถุงหนังอึกหนึ่งก็ตวาดใส่กลุ่มโจรที่อยู่ด้านขวามือ บัดซบ สตรีงามหยาดเยิ้มนั้นเป็นของข้า เจ้าอุบาทบัดซบกล้าแย่งชิงนางต่อหน้าข้า ผู้นั้นก็เช่นกัน ข้าจะนำกลับไปมอบให้ท่านรองหัวหน้า ห้ามแต่ต้องนาง ได้ยินหรือไม่ โจรสองกลุ่มที่ถูกมันตวาดว่ากระจายตัวออกด้วยสีหน้าอับอายกลุ่มโจรด้านขวาขออภัยมันครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยรอยยิ้มสอพลอจากนั้นขยับไปด้านข้างแหวกช่องเปิดทางให้หัวหน้าหอของพวกมันได้กัดคำแรกหลี่ซานหูลุกขึ้นเดินไปได้สองก้าวจู่ๆก็หันหลังกลับเรารู้สึกถึงบางอย่างมันมองไปยังทิศทางที่เพิ่งผ่านมาก็พบเห็นเพียงเส้นสายสีแดงฉานพุ่งเข้าหาอย่างเร่งร้อน หลังจากมองเห็นชะตามันก็พบว่านั่นไม่ใช่เส้นสีแดงแต่กลับเป็นชายหนุ่มถือทวนสีแดงเพลิงวิ่งตะบึงเข้ามาสู่ดะกำลังด้วยท่าทีเปี่ยมรังสีค่าฟันยามที่มันมองเห็นได้ชัดตาระยะห่างระหว่างพวกมันก็ร่นเหลือเพียงห้าสิบวา ศัตรู มีหนำซ้ำความรู้สึกนี้ มันเป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณ ลีซานหูเป็นคนหลักแหลมมันทราบในแทบจะทันทีว่าผู้มาไม่มีเจตนาดีจึงตะโกนก้อง มีศัตรู เตรียมพร้อมต่อสู้ เสียงตะโกนของมันทำทุกคนแตกตื่นพวกมันหันหน้าไปมองก็เห็นเพียงชายผู้หนึ่งพุ่งเข้ามาพร้อมทวนในมือจึงงงงันวูบเพียงคนเดียวไฉนหัวหน้าหอจึงตื่นตระหนกเช่นนี้ โจรกลุ่มนอกสุดยกอาวุธขึ้นเตรียมสั่งสอนบทเรียนอันโหดเหี้ยมแก่เจ้าคนที่พุ่งมาอย่างหุนหันให้มันรับทราบว่าต้องจ่ายค่าตอบแทนที่รบกวนเวลาหาความสุขของพวกมันด้วยชีวิต เห็นเจ้าผู้นั้นพุ่งเข้ามาใกล้โจรที่อยู่หน้าสุดก็เงื้ออาวุธในมือขึ้นด้วยท่าทีอำมหิตเตรียมจะฟันลง กระนั้นมือที่เงื้อขึ้นของมันก็หยุดยั้งอยู่เหนือศีรษะกระทั่งรอยยิ้มเหี้ยมเกรียมบนหน้ามันก็นิ่งค้างราวถูกแช่แข็งมันส่งสายตาอันสับสนมองไปยังทวนสีชาติที่ทะลวงอกมัน ขณะที่จะสิ้นใจมันยังคิดว่าทรวงอกมันอบอุ่นยิ่ง ทว่ามันยังไม่ทราบอีกอย่างแม้แต่โจรที่ยืนด้านหลังมันก็ถูกทะลวงด้วยทวนเล่มนี้พร้อมกัน ไปหยุนเฟยดวงตาเปี่ยมแววอมิตพุ่งเข้ากลางกลุ่มโจรเบื้องหน้าโดยไม่รีรอทวนในมือแทงออกอย่างแยบยล ความเร็วของมันไม่ใช่สิ่งที่โจรทั่วไปจะโต้ตอบได้ทันทวนของมันจึงทะลวงผ่านร่างของโจรทั้งคู่ออกไป มันชักทวนกลับในพริบตาปล่อยโลหิตให้กระเซ็นใส่ร่างแล้วจึงหันกายไปมันวัดทวนเป็นวงโค้งสีแดงฉานตามร่างมันไปปลายทวนก็กวาดผ่านคอหอยของโจรสามคน หลังจากที่โลหิตพุ่งกระฉูดออกมาโจรทั้งสามก็ค่อยๆหงายหลังล้มลงโดยไม่ทันได้ตอบสนองอันใด มันเป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณ รีบรวมกลุ่มทุกคน รีบรวมกลุ่ม ร่วมกันฆ่ามัน หลี่ซานหูคำรามกึกก้องปลุกพวกโจรฟื้นจากความตระหนกเพียงเห็นหัวหน้าหอเข้าปะทะผู้บุกรุกพวกมันก็มีปฏิกิริยาชูดาบขึ้น แม้จะหวาดกลัวศัตรูที่เป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณเพียงใดแต่กระทั่งหัวหน้าหอยังร่วมต่อสู้หรือยังจะให้พวกมันหดหัวซ่อนหางได้ เช่นนั้นพวกมันคงไม่ต้องการชีวิตแล้วหลี่ซานหูทั้งตระหนกทั้งขุ่นเคืองมันพุ่งไปเบื้องหน้าขณะขบคิดสมองแทบแตก ผู้ใดจะคาดคิดว่าผู้ฝึกปรือวิญญาณจะพลันปรากฏกายจู่โจมพวกเรา มันต้องการอันใด มันไม่นำพาสมุนทั้งสี่สิบกว่าคนของข้า แม้ดูเหมือนมันจะแข็งแกร่งกว่าข้าแต่ข้ายังมีสมุนอีกหลายสิบคนหากร่วมมือกันต้องกำจัดมันได้แน่นอน ไปหยุนเฟยกวาดตามองหลี่ซานหูที่พุ่งเข้ามาแต่สองเท้าไม่ได้หยุดยั้งลง หลังจากหลบเลี่ยงดาบที่ฟันมาจากด้านหลังก็เตะโจรเบื้องหน้าปลิวกระเด็นไปปะทะโจรหลายคนที่ตามมาเข้ามาล้มละงอ จากนั้นเสือกทวนทะลวงกลับหลังโจรด้านหลังก็ถูกด้ามทวนแทงทะลุคอหอยทันทีมันเบิ่งตากว้างแล้วหงายหลังล้มลงไป ไปหยุนเฟยขวางทวนรับดาบสองเล่มที่ฟันลงมาจากด้านข้าง จากนั้นออกแรงผลักส่งทั้งโจรคู่หงายหลังแล้วตวัดคมทวนออกไปตัดคอหอยพวกมัน ยามนี้หลี่ซานหูก็มาถึง มันคาดไม่ถึงว่าคนผู้นี้จะอำมหิตขนาดฆ่าคนถึงสามคนในคราเดียวมันพลันคำรามก้องทะยานขึ้นฟาดฟันดาบใส่ไปหยุนเฟย ไปหยุนเฟยหันกายไปตอบโต้ด้วยทวนไม่ทันการจึงทำได้เพียงขวางทวนขึ้นต้านรับเหนือศีรษะ ยามต้านรับดาบไว้มันก็ถูกแรงปะทะกระแทกถอยกายไปหลายก้าวเมื่อหลี่ซานหูไล่ตามเข้ามากลับถูกไปหยุนเฟยกวัดทวนบีบให้ล่าถอย หลังจากบังคับหลี่ซานหูล่าถอยไปหยุนเฟยก็พุ่งกายไปด้านหลังยืดระยะออกและหันไปจู่โจมกลุ่มโจรเจ็ดแปดคนทางอื่น ทุกคราที่หลี่ซานหูหวังจะเข้ามาต่อสู้ไปหยุนเฟยจะบีบให้มันถอยแล้วหันไปจัดการพวกโจรอีกกลุ่ม ไปหยุนเฟยราวกับพยัคฆ์ในฝูงแกะทวนของมันหมัดของมันและเท้าของมันล้วนเป็นอาวุธล่าชีวิตสำหรับพวกโจรเหล่าโจรล้มลงไปทีละคนที่ยังคงยืนอยู่ได้ก็ลดลงทีละคน ยามไปหยุนเฟยใช้ทวนทะลวงอกโจรไปอีกคนหนึ่งหลี่ซานหูก็ได้โอกาสเร่งความเร็วพุ่งมาตรงหน้าและวัดดาบใหญ่ขนานพื้นเข้าใส่หว่างเอวไปหยุนเฟย ไปหยุนเฟยปักทวนลงพื้นด้านข้างเพื่อต้านดาบดวงตาหลี่ซานหูทอประกายยินดีวูบสืบเท้าไปครึ่งก้าวส่งให้มันกับไปหยุนเฟยแทบปะทะชนกัน จากนั้นยกแขนซ้ายที่เบ่งพองด้วยกล้ามเนื้อปูดปนพุ่งกระแทกใส่ทรวงอกไปหยุนเฟย มันทำเช่นนี้พระเห็นว่าไปหยุนเฟยเชี่ยวชาญเพลงทวนสมควรอ่อนด้อยในการต่อสู้ประชิดยามนี้มันเข้าใกล้ตัวศัตรูในระยะสัมผัสทวนของมันย่อมไม่อาจกวัดแกว่งได้ ตราบที่มันพัวพันจู่โจมประชิดตัวทั้งมีพวกโจรคอยลอบทำร้ายอยู่รอบด้านคนผู้นี้ต้องตายแน่นอน กระนั้นไปหยุนเฟยกลับไม่ตระหนกมันถอยเท้าขวาครึ่งก้าวเพื่อสร้างระยะจากนั้นยกหมัดขวาขึ้นชกเช่นเดียวกัน เสียงบทกระดูกดังสดใสที่ได้ยินสะท้านจิตใจหลี่ซานหูดวงตามันทอแววไม่เชื่อถือยามที่ละลิ้วถอยหลังโดยไม่ทันตั้งตัว พลังมหาศาลผ่านแขนขวาศัตรูเข้ามาตามติดด้วยพลังระลอกที่สองและระลอกที่สาม พริบตาเดียวพลังหมัดสามระลอกก็ทะลักผ่านหมัดมันเข้ามากระทั่งยังรู้สึกว่ากระดูกแขนซ้ายตั้งแต่ปลายนิ้วไล่ไปถึงหัวไหล่ล้วนแหลกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย วิชาระลอกคลื่นพลังหมัดสามทบ หลังจากส่งคู่ต่อสู้ปลิวออกไป ไปหยุนเฟยไม่ได้ไล่ตามไปจู่โจมต่อทันทีมือขวามันสั่นระริก แม้ว่าจะใช้เพียงขั้นแรกของวิชาระลอกคลื่นนามพลังหมัดสามทบแต่แขนขวามันยังแทบไม่อาจทนทานผลข้างเคียงจากการประทุพลัง ข้ายังไม่แตกฉานพอ ไปหยุนเฟยสะบัดแขนขวาและชักนำพลังวิญญาณเข้าไปเพื่อฟื้นฟูอย่างรีบเร่ง จากนั้นเงยหน้าขึ้นมองพวกโจรรอบด้านที่หยุดชะงักด้วยท่าทีหวาดกลัวเนื่องเพราะหัวหน้าหอพวกมันถูกกระแทกปลิวละลิ้วไป ไม่เพียงแต่พวกโจรยามนี้แม้แต่หลี่ซานหูก็ยังจับจ้องไปหยุนเฟยอย่างไม่เชื่อถือแขนซ้ายมันสั่นสะท้าน เมื่อเห็นไปหยุนเฟยไม่ไล่ตามมาจู่โจมก็ลอบถอนใจโล่งอกแต่ดวงตามันยังเปี่ยมด้วยความหวาดกลัว ร่วมมือกัน ร่วมมือ คำพูดของหลี่ซานหูติดอยู่ที่ลำคอไม่อาจกล่าวได้เนื่องเพราะยามนี้มันตื่นตระหนกยิ่งที่พบว่าเหลือโจรเพียงไม่กี่คนที่ยังยืนหยัดอยู่ได้ แทบเท้าไปหยุนเฟยมีโจรนอนเกลื่อนกลาดอยู่สามสิบกว่าคนพวกมันล้วนไม่อาจคืบคลานลุกขึ้นได้อีก เสียงร่ำร้องจากหลี่ซานหูปลุกพวกโจรที่รอดชีวิตจากความแตกตื่นแต่แทนที่จะเข้าไปจู่โจมศัตรูตามคำสั่งหัวหน้าหอพวกมันกลับวิ่งหนีอย่างคลุ้มคลั่ง พวกมันไม่ใช่คนโง่งม ศัตรูผู้นี้กำจัดพวกมันไปสามสิบกว่าคนอย่างง่ายดายกระทั่งผู้ฝึกปรือวิญญาณเช่นหัวหน้าหอแซ่หลี่ยังไม่ใช่คู่มือ แต่ยามที่พวกมันวิ่งหนีไปได้ไม่กี่ก้าวก็ต้องแตกตื่นเพราะเสียงร้องโหยหวนจากที่ไกลออกไปพวกมันจึงชะงักเท้าไม่กล้าเคลื่อนไหวอีกครา นี่ต้องเป็นสองคนก่อนหน้าที่วิ่งหนีหายเข้าไปในป่าละเมาะอีกด้าน ทว่ามันทั้งคู่กลับถูกมีดสั้นสะถลวงจวยจากด้านหน้าอย่างกระทันหันแล้วพวกมันก็ล้มลงอย่างงุนงง ลี่เฉิงเฟิงเดินออกจากป่ามาช้าๆดึงมีดสั้นออกจากซากศพ จากนั้นเดินเข้ามายังโจรที่เหลือสี่ห้าคนทีละก้าวมันมองไปหยุนเฟยที่ยืนห่างออกไปและกล่าวเสียงทุ้ม ที่เหลือข้าจัดการเอง เดิมทีโจรที่เหลือทั้งสี่ก็หวังจะวิ่งหนีเข้าป่าเอาชีวิตรอดเช่นกัน ทว่ายามนี้เห็นหลี่เฉิงเฟิงเพียงปรากฏกายก็ฆ่าสหายทั้งสองที่หนีไปทันทีทั้งยังเดินเข้าหาด้วยแววตาอำมหิตพวกมันตื่นตระหนกยิ่งจึงร่ำร้องอย่างหวาดกลัวแยกย้ายกันวิ่งหนี หนึ่งในพวกมันสุ่มเลือกทางหนีไปหาไปหยุนเฟยยามที่รู้สึกตัวก็สายเกินไปถูกไปหยุนเฟยเตะกระเด็นออกไปหลี่เฉิงเฟิงก็ไล่ตามไปเฉือนคอหอยมันในมีดเดียวหลี่เฉิงเฟิงไล่ตามไปสังหารโจรสามคนที่เหลือทีละคนจนหมดสิ้น จากนั้นหลี่เฉิงเฟิงก็กลับไปข้างกายไปหุ่นไฟและเริ่มตรวจสอบพวกโจรที่ถูกไปหยุนเฟยจัดการล้มลงก่อนหน้าเพื่อจัดการผู้ที่ยังมีลมหายใจอยู่ด้วยมีดของมันหลี่ซานหูเห็นดังนั้นใบหน้าก็บิดเบี้ยวปั้นยาก มันไม่คาดคิดมาก่อนว่าศัตรูจะมีผู้ร่วมทางอีกทั้งยังเป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณเช่นเดียวกัน เมื่อเห็นท่าทีอันอำมหิตของพวกมันหลี่ซานหูก็ล้มเลิกความคิดร้องขอความเมตตาดวงตามันเป็นประกายแวววับยามครุ่นคิดหาทางหลบหนี จู่ๆดวงตามันทอประกายวูบด้วยความยินดีมันชำเลืองหางตามองหญิงสาวทั้งสามที่โอบกอดกันด้านซ้ายห่างไปหนึ่งวาพวกนางเม้มปากแน่นดวงตาเปี่ยมด้วยความหวาดกลัวทั้งร่างสั่นสะท้าน เสียงร้องอย่างน่าเวทนาด้านเมื่อหลี่เฉิงเฟิงพบว่ามีโจรคนหนึ่งแกล้งตายอยู่บนพื้นจึงใช้มีดฆ่ามันอย่างอำมหิต กระนั้นยามได้ยินเสียงร่ำร้องดวงตาหลี่ซานหูทอประกายดุร้ายมันคลายนิ้วปล่อยอาวุธในมือขวาลงแล้วพลันพุ่งไปด้านซ้ายขณะเดียวกันก็ยื่นมือขวาไปคร่ากุมหญิงสาวนางหนึ่ง มันคาดเดาว่าศัตรูทั้งคู่สมควรมาช่วยเหลือสตรีเหล่านี้ดังนั้นมันต้องคร่ากุมตัวประกันเพื่อหาช่องทางรอดชีวิต สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ